สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่ช่องไอไก่ทีวีนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเกมนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะตอนนี้เราอยู่บ้านร้านเพื่อนพ่อเนาะแล้วอยู่กับน้องคนหนึ่งนะคะ เราจะมีมารีวิวเกมหนึ่งนะคะ ก็คือเกมยันเดเระนั่นเองเป็นเกมที่2 ปีที่แล้วเนาะ แต่เราก็อยากเล่นไม่มีเกมอะไรเล่นไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นเนาะ มันมีแต่เกมใช้เน็ตเนาะไม่เกมนี้เกมเดียวก็คือไม่ใช้เน็ตนะคะนี่เกมติดเกมใช้เน็ตทั้งนั้นเลย เกมนี้ไม่ใช้เน็ตก็คือเกมมิคุ ไม่ใช้เน็ตเกมนี้ก็ใช้เน็ตเกมวาดรูปใช้เน็ต ฟังเพลงอนิเมะก็ใช้เน็ตนะคะงั้นมันเล่าเข้ากันเลยฟิว งั้นเดี๋ยวงานเข้ามาแล้วนะคะ งั้นขอเวลาสักครู่แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ตอนนี้มันกำลังนี่อยู่ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ อันนี้เรารีวิวอยู่นะ โอเคงั้นมาต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวนะตั้งก่อน ตึ๊ด เดี๋ยวเขาน่าจะรีวิวอะไรก็ได้นะ งั้นเข้าเลย เอาเราเล่นถึงด่านที่3แล้วเราจะได้ด่านที่2นะเอ้ยด่านที่1เลย กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะ โอ้โห ดูเหมือนว่า นี่ของม่วงจะจูบรุ่นพี่เราแอบชอบนะคะ <laughs> งั้นเราไปต่อเลยดีกว่า เข้ามาในโรงเรียนละ ถ้าเกิดมีอะไร ผิดพลาดหรือไม่มีเสียงในเกมเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ เพราะเมื่อกี้เราปิดเสียงไปเพราะอยากให้คนได้ยินเสียงเพลง โอเคจ้ะมา เราจะไปหา เขาเรียกนะ รุ่นพี่กับเอหัวม่วงจูบกันนะคะที่แรกที่เราจะไปก็คือ ที่นี้เองก็คือที่วิ่งนะถ้าเกิดใครรู้ก็จะ
จะจบแล้ว
ถ้าเกิดใครเรียกจะรู้นะว่าที่ออกกำลังกายอยู่ไหน
จะจบแล้ว
ตั้งนี่ตั้ง ให้ได้ ขอสักครู่นะคะ โอเคมาแล้ว ไหนนะ ดูที่ตรงนี้มีหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยนะอ้าวไม่มีด้วย โอ้ดัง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  แป๊บนึงนะ มา เข้ามา ทำบันได ถ้าผมไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยเพราะว่าเพลงดังมาก แต่ที่บันไดชั้น ด่านฟ้าจะมีไหม ต่อ เอาเสียงนิดนึง โอเคเมื่อกี้ขาดหายไปนิดนึงนะ อ้าวไม่มีด้วยค่ะทุกคน หรือจะเป็นในนี้บนด่านฟ้าหรือเปล่า ไม่รู้นะคะหรือจะเป็นบนด่านฟ้าหรือเปล่านะ ทำขึ้นมาด่านฟ้าก็ต่อจากตรงนี้เลย
ว่าหล่น
โอ้ชน อ้าว จากข้างหน้าจอแตก เคไปบนด่านฟ้ากันเลยดีกว่าค่ะ นะอาจจะอยู่บนด่านฟ้าก็ได้นะคะกับรุ่นพี่ที่เราแอบชอบ ชุบ ชน ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นอะไรหรือไม่สนใจเองก็ขออภัยด้วยนะ เคด่านฟ้ากันเลยดีกว่า อยู่บนด่านฟ้า อยู่บนด่านฟ้า ฉากนี้ อาจจะไม่ให้เด็กดูก็ได้นะคะ เราไม่ได้เล่นเกมทะลึ่งนะมันเป็นเกมฆ่าคนมันอาจจะมีฉากนิดนึง มาดูกันดีกว่า นี่ ยายหัวม่วงแล้วก็รุ่นพี่ที่เราชอบนะคะ ดูใกล้ๆกันดีกว่า เราดูถือมีดนะเราถือมีดนะ มันจะจูบยังไงนั่นนั่นนั่นพี่หอมแก้ม อือหือ ฆ่ามาเลยดีกว่าค่ะฆ่า ป๊อบ ระวังอย่า ระวังอย่าเพิ่งต้องฆ่ามันก่อน เดี๋ยวอย่าให้มันหนี ฆ่ามัน นั่นแหละ แล้วก็หมดภารกิจนะคะ ก็ไปกันเลยดีกว่า เอ ยังไงก็ ขอจบไปเพียงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ ขอ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้านะ